วันนี้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ต้นเดือน อ่าช่วงต้นเดือนปีใหม่ครับก็ตรงกับ วันนี้วันที่ เราได้วันนี้ที่เซ่ครับเซ่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพัทลุงเมืองพัทลุงก็มีมุ่นนุ่นคนเดินครับท่านผู้ชมนุ่นคนเดินนี่ครับก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์ช่วงต้นเดือนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในลาดพร้อมๆกันเลยมา คนเดินนะครับท่านผู้ชมนี่ นุ่นคนเดินคนเยอะมากครับท่านผู้ชมคนแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมก็มีวันเสาร์อาทิตย์นะครับนี่อยู่จุดกับหน้าโรงพักถ้าตรงไปนู่นจะเป็นโรงพักนะครับสถานีตำรวจ กับสถานีตำรวจครับท่านผู้ชม นี่มีเสื้อผ้ามากมายเลยนะของค่ายมากมายเลยครับผ้าเสื้อผ้ามือสองของไม่ไม่มีครบเลยนะครับท่านผู้ชมมีโก้เสื้อผ้ามือสองกางเกง นะครับของไม่ไม่ก็มีนะครับท่านผู้ชม วัน เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนะครับ เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนี่ ครับก็จะมี มามาใกล้กันมาอ่านี่ครับมามาช่วยๆเลย โอ้มาตัวน่ารักน่ารักอามาเปนะ
โอ้ทำไมตะกลัวกัน
เออ
ดูหนังกามาเองแล้วตั้งมาหน้าไป
มาอยู่น่ารักอยู่น่ารักนะ
ครับ
โอ้โหตาเลี้ยงได้เลี้ยงนี่อามาให้ยะ ช่วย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 นู่นนู่นเพื่อนเพื่อนไก่ปลา นู่นไก่ปลามือจ้องเก่าๆอามาเปนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ ดุมหมุกก็มีนะครับช่วยๆนะครับนี่ปลามามเปของปวก นี่ครับอามามเป นี่มาได้เลยนะครับไก่เด มาเที่ยวนุ่นคนเดินนะครับนุ่นคนเดิน เมืองพัทลุงนี่ครับมาได้เลยนะครับป้าด้วยถ้วยเปนะครับก้องปักปวก ป้าแต่แต่เปนะครับเดี๋ยวจะเบอร์ป้าแต่แต่เปนะครับถ้วยถ้วยเปนะครับ อ่านวินเทศอ่านเขา มีกรอบเลยนะครับท่านผู้ชมมีกรอบนี่เจ้าก้องเจ้าก้องครับ
ไอ้บางเกลน้องโม บางแก้ว บางแก้วบางแก้ว
ตอนดีไปไม่เบื่อน
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ตอนดีไปไม่นะครับใกล้ดิบใกล้ดีนะ
ครับ
ใกล้ดิบใกล้ดีเลยนี่เพื่อนเอาป้ามาใกล้ช่วยๆไปมาได้เลยนะครับมาได้นะครับท่านผู้ชม มาได้ นี่มาก็มีมาก็มี มีงวก งวกไอ้นี่นุ่มก็มีนะครับนุ่มกลวยกลวยตอดนุ่มกลวยตอดเกาเกียบมีปลอมเลยนะครับนี่นุ่มกลวยตอดเกาเกียบ มีปลอม หมวกก็มีนะครับหมวกมือจ้องนี่ครับหมวกมือจ้อง ตัวถ้วย ตลาดก็ยาวเลยครับท่านผู้ชมนี่ เสื้อตัวยี่สิบยี่สิบ ก็เดี๋ยวเสือไปแล้ว เสือไปแล้วสองสองตัวนะครับสองตัวเสือไปแล้วก็เดี๋ยว ตัวตัวเปนะครับมาได้มาได้ ช่วงวัน เสาร์อาทิตย์ครับ อืมลูกชิ้นก็มีนี่ลูกชิ้น
สวัสดีค่ะหน่อยยังสวัสดีค่ะ
อันนี้ก้องมาพวกเรา อ่าก้องมาพวกลูกชิ้นโปกา อันนี้มือไม้ มือไม้ยัดกับแต่กับกับจับเลยแต่ว่านะครับจับเลยนี่ครับมีลูกชิ้น ลูกชิ้นนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนจากไก่ป้าแล้วมาเปลี่ยนไก่ลูกชิ้นแล้ว นี่ครับมีมีลูกชิ้นกินร้อยก็เดี๋ยวผมกินเลยก็เดี๋ยวกินร้อยนกกรอบกรอบ กรอบ
จิ้มได้จิ้มได้พี่
กรอบ
ตาตาไปไหน
นะครับ เลยนะครับของบักพวก กินร้อยก็เดี๋ยวกินแล้วกรอบน้ำจิ้มแซ่บเลยนะครับน้ำจิ้มแซ่บเลย นี่ นู่นครับตลาดก็จะมี ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับท่านผู้ชมช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ มีครบเลยนะครับท่านผู้ชมมีครบเลย นะครับกล้องเด็กได้กับ นะครับรถตีบก็มีนะครับกล้อง ตัวช่วยเพนะครับ นี่ก็เลยก็มาเจอป้าทหารเรานะครับ ป้าทหารเจอป้าเจอทหารนี่กล้องตีมัน นะครับเจอทหารไปช่วยเพนี่กับเจ้ากล้อง นี่เจอท่านมา มีเจ้าเดียวนะครับเจ้านี้เจ้าเดียว จุดทหารนะครับทหารในกันก็มีอเมริกาก็มี ยู เอส ก็มีปลอมมาเลยนะครับนี่ ของตีมันนะครับ นี่ครับ ของเล่นนะครับมีครบ เออถ้าตรงไปนู่นนะครับก็จะมี ของค่ายพวกเออ ลูกเกือก แล้วก็ลูกชิ้น นี่กับโอ้โหปลาหมูจ้องเขานี่ก็เลยได้กันเลยมาเลยที่ปลาช่วยมา นี่ก็เลยได้กันโอ้โหปลาปลาปลาเปปลาเป ปลาหมูจ้องแบบช่วยๆเขาๆเล็กๆมีครบเลยกับตันจัมเบอร์ที่เจือ เจือตัวนี้ก็ช่วยนะ อ่านั่นแหละที่ ตัวจริงแต่ได้เออตัวเพิ่งอะไรที่
ฮะ
เพิ่งอะไรที่
ยี่สิบบาทนี่เอาแต่
ยี่สิบบาท
สิบบาท
เออสิบบาทนะผมได้ได้เออ
เออ มันของยี่ห้อเดียวนะ
โยเลยอย่างนี้
ไม่รู้
ไอ้ที่นั่น
เอาน้องเนี้ยไป
ได้ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยคนนั้นนี่เดี๋ยวสิบบาทแป๊บนึง ยี่สิบยี่สิบนี่ช่วยเรา
เลยค่ะ
เออยี่สิบเอาแล้ว เอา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 
ได้ไปตุ้งตัวเลย
มา
ไม่ได้เดี๋ยว
ตุ้มมาตุ้มมา ได้เลยเหล่าป้านี่กับป้ายี่สิบยี่สิบ อ่าเจอเลยนะครับท่านผู้ชมยี่สิบบาทเจอไม่ได้เลยเจอยี่สิบโปโล <laughs> โอเคได้เลยเหล่านะครับท่านผู้ชมได้เหล่า มีกรอบมาเลยนะครับนี่มีกรอบหมด นั่นคนเดินนะครับนั่นคนเดินเมืองพัทลุง นั่นคนเดินถนนคนเดินเมืองพัทลุงนะครับ นี่วันนี้พาพาท่านผู้ชมมาชมมาเดินชมบรรยากาศช่วง ต้นเดือนนะครับ ช่วงต้นเดือนจนช่วงปีใหม่ กับเปา โอ้เปาด้วยด้วยเราเปามือจ้องงามามเปข้องประพวก นะครับเปามาได้เลยนะครับมาเลยนะครับเปามาเป แล้วก็ไปร้านที่มัน ปีดำเหลานะครับปีดำเสื้อวินเทจ ดูเจ้าของอยู่ดูสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ อ่าสวัสดีปีใหม่นี่นะครับปีดำเจ้าของเสื้อวินเทจเมืองพัทลุงเลย นี่ครับเคยช่วยอามาเป้ ครับอามาเป้เลยเลยนะครับ นี่ครับช่วยได้ช่วยเป้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเป้ นี่ครับ ใครสนใจมาได้เลยนะครับเตรียมช่วยเลยอามาเป้ โอ้โหนี่ครับ สโคเปียนก็มี มี สโคเปียนก็มีครับมีกรอบเลยเดี๋ยว มีกรอบเลยครับเต็มที่โอ้โหเนื้อแต่ละตัวแต่ละตัว สุดยอดเป้ เอ้นี่ครับอืม
ลงนี้ด้วยลงนี้ด้วย
โอ้โหสุดยอดสุดยอด อืมมามาร้านนี้ลงเลยแล้วครับ ลงเข้าในในเสื้อเลยนี่ครับเจ้าของ ขายดีไหม ขายได้นะขายได้ขายได้นี่ครับ ขายประจำ วันต้นเดือนต้นเดือนนะครับต้นเดือนเสาร์อาทิตย์นะครับท่านผู้ชมเออมาได้เลยนะครับมาได้เลยของสวยๆแหละ เนี่ยไอ้หนูเป็นของกินนะครับของกิน กับของกินแล้วก็นู่นผลไม้ของผู้ใหญ่นู่น เออนู่น มาที่นี่ไม่ได้ต้องแวะร้านผลไม้ของผู้ใหญ่ นี่ครับแวะอ่าผู้ใหญ่สวัสดีครับ อ่าผู้ใหญ่นี่วันนี้ผู้ใหญ่ขายผลไม้อ่าอ่าผลไม้สวยๆนี่ เมียผู้ใหญ่นี่เมียเมียเมียผู้ใหญ่ก็สวยผลไม้ก็สวยนี่
ลูกค้าสนใจ
โอ้โหนี่มาได้เลยนะมาได้เลยในเมานุนได้เนี่ย ของร้านผู้ใหญ่ของร้านผู้ใหญ่
ร้านนี้นะ
นี่นะครับ
ไม่สวยไม่ปลาก็รอเมียผู้ใหญ่ก็
เออผู้ใหญ่
ไม่สวยไม่ปลา
ผู้ใหญ่แน่นอนอยู่แล้วลอยแล้วผู้ใหญ่นั่น
นะพี่นะ
แน่นอนเลย นะครับ
ร้านนี้ไม่สดไม่สวยไม่หวานป้าแม่ไม่พาขึ้นรถใช่ไหม
โอเคโอเคโอเคไปเลยนะครับครับครับ
ป้าแม่ ป้าแม่มาได้จ้า
เทเลยร้อยยัง
กูแก่แล้วกูแต่งให้เด็กเวิร์ด
จ่ายสุดยอดเลย
เจ้าเจ้าเบื่อไม่เกือบแต่งตัว
เออน้าบอกคนไม่ได้ตัวตัวแก่ๆอย่างเบียร์กันนี่ตัวแก่อย่างเบียร์นะ
ไม่บอกกูแก่เครื่องช่วงมาลูกของเด็กกูใจกัน
ใจใจใจ
ใจโยเป้
ใจอย่ายอมแพ้สุดยอดจริง
ว่าดวนเด็กไปเอาลงมาตาเด็กแต่งตัวแบบนี้
โอ้ตลาดไฟดับครับตลาดไฟดับ ครับนี่ก็เวลาก็เนี่ยครับเกือบ สองทุ่มนะครับทุ่มกว่า ทุ่มกว่าแต่ไฟมาดับนะครับเริ่ม ไฟมาดับอืม นะครับไฟดับ ไฟดับไปแล้วครับท่านผู้ชมเอ๋อ นี่ไฟดับไปแล้วถนนคนเดินเมืองพัทลุง ไฟดับไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเอ๋อนี่ไฟดับปีใหม่เลยนี่ ไฟดับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ ถนนคนเดิน ไฟมาดับ นี่ ทุ่มกว่าๆครับไฟมาดับเรียบร้อยเลย อย่างนี้ทำยังไงอะทีเนี้ยนี่เสียงกบก็ร้องเนาะกบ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 อยู่นะ ครับตัวตอนนี้ถนนคนเดิน เมืองพัทลุงครับก็ไฟดับครับไฟดับอยู่เป็น สิบนาทีแล้วครับท่านผู้ชมสิบนาทีแล้วนะครับแม่ค้าก็ อยู่ที่มืดดับเรียบร้อยเลยนะครับดับเรียบร้อยเลยถนนคนเดินเมืองพัทลุง ก็สองวันนะครับสองวันเสาร์อาทิตย์ ต้นเดือน วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ครับพรุ่งนี้ก็วันวันอาทิตย์พรุ่งนี้อีกวันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมกันครับพรุ่งนี้ ก็ถนนคนเดินเมืองพัทลุงนะ มาแล้ว ติดแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ทุ่มกว่า หลังจาก นะครับตอนนี้เวลาก็นี่เจ็ดโมงว่าเลยหลังจากกระเดียวไฟดับนะครับตอนนี้ก็ติดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ซอยนี้ก็มีเต็มนะครับท่านผู้ชมเต็มเลยนะครับตอนนี้อันนี้เป็นของกินนะครับของกิน อ่าแล้วก็ผลไม้ของผักพวกที่มัน นี่ครับมีครบเลยครับนี่ปลายางก็มี ปลายางปลาเค็มยางก็มีครับนี่ปลายางครับ ในลาดนะครับปลาเค็มยาง เนี่ยของมากมายเลยครับนี่ นี่ครับมีครบเลยนะครับท่านผู้ชมมีครบเลยนี่อันนี้ส่วนนี้จะเป็นกล้องกินนะครับเป็นกล้องกินเป็นส่วนอาหาร เนี่ยส่วนอาหารนะครับยำ นี่ครับมีครบเลยนะครับ นี่เป็นยำ นูซอยนู้ก็มีซอยนู้เป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้าครับท่านผู้ชม อันนี้ส่วนนี้ส่วนของของกิน อ๋อครับถนนสายลักเลยนะครับท่านผู้ชมถนนสายลักติดถนนก็ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วครับ ไฟก็ติดแล้วนะครับมีถนนคนเดินเมืองพัทลุงนะครับมี ช่วงต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนอันนี้ตรงกับ ปีใหม่นะครับปีใหม่ นี่ก็ วันที่สี่ครับสี่ห้าเสาร์อาทิตย์นะครับนี่ก็มุสลิมก็มีนะครับนี่ โซนอาหารครับตรงนี้โซนอาหารนี่ไก่ก็มีนะครับไก่อบครับ ไก่อบน้ำปลานะครับตะกี้ก็ได้มาแล้วนะครับนี่ของบางไก่อบไก่อบน้ำปลานะครับหม้อเต้าๆเติบๆเลยนะครับไก่อบน้ำปลาครับผู้ชม นี่อิสลามนะครับสลิม ครับ ห่อหมกห่อหมก มีครบนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นนี่ เอครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะคะ
นะครับโซนอาหารนะครับโซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับท่านผู้ชมผลไม้ เดี๋ยวจะวนไปโซนเสื้อผ้าอีกอยู่กับอยู่ใกล้กับสถานีดับเพลิงครับ เทศบาล
เมื่อกาชังตัวฉัน
เมืองพัทลุงนะครับในกระเป๋ามือสอง
สิ้นความสัมพันธ์เธอสิ้นเยื่อใย
โอเคเดี๋ยวเดินเข้าไปในซอยต่อครับนี่
ไม่อาจตัดใจรักเธอได้
ในซอยก็เป็นเสื้อผ้ามือสองครับ เสื้อผ้ามือสองของถูกๆนะครับของถูก ของถูกๆต้องอยู่เมืองพัทลุงนะครับของถูก ตรงเมืองพัทลุงรองเท้าก็มีนะครับในกระเป๋า นะครับกระเป๋ามือสอง เสื้อ โอ้โหนี่รองเท้า ถูกๆนะครับรองเท้าร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทโอ้โหสวยๆคนคนคนก็ได้มาหนึ่งหนึ่งคู่
อยากได้ที่โกโก้
ฮัลโหล กับผม อ่าวันนี้มานี่วันนี้นี่ครับรองเท้าของน้องก็ช่วยๆกับ ช่วยๆร้อยอาทิตย์เองนะครับร้อยอาทิตย์ นี่ครับร้อยอาทิตย์ช่วยๆเปนะครับช่วยๆเปนะครับร้อยอาทิตย์ ให้ถูกๆครับถูกๆนี่ร้อยอาทิตย์ผมเจอประจำมาเจอร้านนี้ประจำ คุณนุ่นร้านนี้ประจำเลยกับช่วยๆนี่ครับ อามามเป อามามเปนี่ครับอืม อ่าหมดเลยผมผมเจอประจำเลยร้านนี้ ช่วยๆเปโอ้โหตัวนี้งามเนาะ โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวจังแต่ใช้ไม่ได้เรา โอเคไปแล้วกลับ ใกล้ดีๆใกล้ดีๆครับ นี่ครับตัวช่วย รองเท้ามือซ่องกับตัวช่วยเปนี่ครับป้ามือจ้อง อยู่ส่วนนี้นะครับด้านบนก็เป็นสนาม อ่าสนามบัตรนะครับสนามบัตร เด็กวัยรุ่นก็มาออกกำลังกายครับตอนกลางคืนครับนี่ครับนะ ส่วนจะเริ่มประเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยครับท่านผู้ชม นี่เราไปกันต่อ ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศถนนคนเดินนะครับ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมก็เนื้อ น้องๆก็ ออกกำลังกายครับนู่นข้างบนนู่นครับให้ออกกำลังกายกัน มีสนามพร้อมนะครับในการเนี้ย เครื่องเล่นในการเนี้ยสนาม ฟุตซอลนะครับ กลางคืนสนามฟุตซอลพร้อมเลยครับท่านผู้ชมเออนี่ น้องๆมาออกกำลังกายกันครับท่านผู้ชม พอกลางเล่นก็มาลงนี่แต่จุดนี้นะครับน้องๆเล่นทางสนามบาสทางสนามฟุตซอลนะครับท่านผู้ชม มีพร้อมเลยนะครับกลางคืนน้องๆก็ได้มาออกกำลังกายก็ด้านหลังเป็นถนนคนเดินนะครับเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนโอเค ไปต่อ กลับมาชม บรรยากาศ ในถนนคนเดินนะครับตอน ต้นปีครับนี่ หอยจ้าไหมคะแล้วไม่ไปนู่นเลยเหรอ จริงเหรอโอ้ไปมั่งตา คนลุยไอ้ยะ เออป้าไปเลยป้าไปกันป้ากันน้องป่าม่วงน้องมอกป้ากัน
แล้วมีจีไหมอ๋อ
มีก็จัดไม่แล้วก็จัดไม่แล้ว ก็ไอ้อ่ะเน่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 เอาไปไปไปนะ
ไม่บัตรที่กูไม่ หาปากเล่มวงวงวง
โอเคนี่ไปแล้วนะไปแล้วโชคดีกายดีๆกายดีๆ กายดีๆไอ้กายดีๆโอเคให้เอ็นหน้าหน่อยอันหน้าหน่อยเลย อันนั้นโอเคโอเคโอเค นี่ครับน้องก็ขายผ้าครับนี่ครับผ้า เนี่ยผ้ายอมครับผ้ามัดยอมครับนี่ผ้ามัดยอม นี่ โอเคได้เดินกลับเลยครับก็ไฟมันติดแล้วนะครับไฟติดนี่เขามีของขายมากมายเลยครับถนนคนเดินนี่ครับนี่ก็โอ้ของอิสลามก็มีครับ โอ้นี่ของอิสลาม อิสลามทานได้นะครับ นี่ครับ ครับนี่เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดินทางต่อไป โอ้โห เกือบหมดแล้วใกล้ดิบใกล้ดีจริงๆของเพื่อนเรา ป้านจริงนี่ อะ ได้ไม่ค่อยได้ได้เลย มาแล้ว อุดหนุนเพื่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้เดินทางกลับลาวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับว่าจะไปให้คนใดค่อยมาติดตามกันนะครับท่านผู้ชมโอเคถึงก็นี่ นี่ครับไก่ถือไก่มาเทลาดกันเดียวนี่ครับ ไก่อบนะครับ เดี๋ยวมาเทน้ำซุปใส่